อีเจน
กูไม่ยอมไอ้ไพวัน
อีเจนลูกจริง
ไม่ยอม
เฮ้ยไอ้กูไม่ยอม
มา
มาแล้วได้ยินเสียงแล้วแหมมันน่านะ
อ๋อ
อ๋อ
แหมวันนี้มาเร็วกว่าผิดปกติ ทำไม จะได้มีเรื่องเคลียร์
ร้องบอกกับแม่ ตัวดีมาทำอย่างนี้ ได้ยังไง
ฉันทำอะไรฮะ
เหมือนมันมาจี้ที่กลางหัวใจ
รู้เรื่องเลยเนี่ย
ฉันทำกันได้ โฉมชิน
พี่นั่นแหละทำ
ทำตัวเก๋ไก๋แหมแต่งตัวสวยโก้คงมารอไอโอ ลูกตาอิน
ไม่บ้าแล้วเหรอปากดีแล้วเกิน ฉันไม่ยอมนะ
นอกใจ ถึงว่าล่ะโอ้โหแต่งตัวสวยเดี๋ยวนี้
ฉันน่า โมโห โง่เลือลาย ใช่ไหม สวยๆอย่างนี้เป็นมิสแกนอย่างนี้ไม่ชอบ ทำไม
ไม่มีอะไรเมื่อย
ฉันน่า โมโห โง่เลือลายผู้ชายอะไรก็ไม่รู้ ดูหรือดีโน มาทำเจ้าชู้ แถมยังทำหัวงูดูหมิ่น
มาใกล้
นี่มายืนชะเง้อ จนคอ แงนคงมาคอยอีแจนลูกจีน ใช่ไหมล่ะ
แสนไหน
อีแจนลูกจีนไง
แสนอะไรไม่รู้จัก
ไม่รู้จักได้ยังไง
ไม่ต้องมาทำเฉยไฉไม่ต้องมาโบย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ไม่ มีอะไรจะพูดพูดไปเลยพูดไปเลย
เดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวนี้นะถึงว่าล่ะ
ว่าไง
ไปตลาดแต่บ่อยมากเหลือเกินปอไปเพราะว่ามีจุดหมาย
จุดหมายอะไร
มีจุดมุ่งหมายใช่ไหม ไอโอ
ทำไม
มันขายโอ่งอยู่ใช่นี่คนอย่างไพวัน
ทำไม โอ้โห ใส่ร้าย
ครับ
ทำไมพูดไปนึกไปพูดไปนึกไป
เด็กวัดเด็กวา นอนศาลาผี
อ่ะ
มีเมียหมา มันจะสู้ไอโอได้ยังไงคนรวยมันก็ต้องคู่กับคนรวยใช่ไหม
อ่ะ
คิดจะทิ้งไพวันแล้วไอโอที่มันแอ๊กแอ๊ก
ครับ
ใช่ไหมเฮ้ยใช่ไหมเพื่อน
ใช่
นี่
นี่
มันจะมากเกินไปแล้วนะพี่ไพวันพี่ไพวันพี่มากล่าวหาฉันได้ยังไงทำไมฉันไปตลาดเนี่ยฉันเป็นผู้หญิงเขาไปซื้อกับข้าวแล้วมันผิดตรงไหน
วันเพ็ญจะไม่ยอม
เออ
ฮะพี่หาว่าฉันมีคนอื่นนอกใจคนอย่างฉันเนี่ยมันคนรักเดียวใจเดียวเพราะฉันเนี่ยคือดอกทานตะวันเว้ย
เออ ใช่ เออ
มันรักเดียวใจเดียวอยู่แล้วคนอย่างพี่นั่นแหละพี่นั่นแหละแอบไปมีผู้หญิงคนใหม่ชื่ออีแจนลูกจีนขายก๋วยจั๊บที่ตลาดจอแจดูสิเนี่ยหน้าเนี่ยไม่โดนใครหอมมา
วันเพ็ญ ใช่
ไม่ได้โดน
ก็เห็นอยู่นะลิปสติกติดหน้าเนี่ย
และ
ไม่ไม่
อีแจนใช่ไหมอีแจนนะไม่เลย
ไม่ ไม่เกี่ยวกับมึงอีควาย เรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับมึง
เดี๋ยวเดี๋ยวแจนไหน
สารแหนหนังหน้า
อีแต่ลูกจีนขายก๋วยจั๊บอยู่ที่ตลาดจอแจไง
น้องกู
แจนไหนเนี่ยไม่รู้จัก
นี่ทำเป็น
เดี๋ยว
ซื่อทำไม
ชยอง
ใครเป็นคนเล่าให้ฟัง
ก็เพื่อนพี่ไง
อีจิ้งหรีด
เพื่อนพี่อ่ะ
อีจิ้งหรีด
ใครชื่อจิ้งหรีด
ใครบอกเลย
อีจิ้งหรีดเอ้ยอีจิ้งหรีดขาวอ่ะ เนี่ย
จิ้งหรีดหรือจิ้งจกมานี่ดิ
โอ๊ยจิ้งหรีดหรือจิ้งจก
ใช่ไหมใช่ไหมที่พี่บอกฉันใช่ไหมอีแต่ลูกจีนขายก๋วยจั๊บอยู่ที่ตลาดจอแจอ่ะ
แล้วมึงเชื่อกูไง
อะไร
โอ้เชื่อดิ
ก็กูยังไม่เชื่อตัวเองเลยเนี่ยทุกวัน
อ้าว
อ้าว
ลองใจ
กูฝันทุกวัน
อะไร
เนี่ยไอ้เมิร์ฟก็เล่าให้พี่ฟัง ว่าวันเพ็ญเนี่ยเป็นแฟนไอโอ
ขอโทษ
ไม่รู้ได้ยังไงวันวันฉันอยู่ในบ้าน
กูลองใจมึง
อ่ะ
ฮะ
มึงมาลองใจแบบนี้ได้ยังไง
เออ
ทำไมอ่ะ
ฮะหน้าสิวหน้าขวานเรื่องแบบนี้เรื่องความรักมาล้อเล่นกันเหรอฮะแล้วถ้าเขาเลิกกันจริงๆล่ะทำยังไง
กูเอาวันเพ็ญแทนไง
เฮ้ย
เอาอกเอาใจ
พี่น้องลูกนะ
น้องๆไม่นุ่งกูก็ไม่นุ่ง
แฮะ
รู้จัก
ปากดี
ต้องเลย
แห่ด้วยเป็นไง
ดังโจ๊กเก่า
กูลองใจมึง ลองใจมึงว่ามึงรักกันจริงไหม
มึงลงใจอะไรอย่างนี้เล่า
แสดงว่ามึงรักกันจริงเลยหึงก็ตาเขียวเลยอะ
ใครจะไม่หึงอ่ะ ก็ดูดิทั้งหล่อทั้งสูงยาวเข่าดีใครจะไปเหมือนพี่ล่ะ
ขอโทษ เล็บสั้นขยันซอยนะจ๊ะ
ว่า
ขอโทษนะจ๊ะ
ดีก็ได้ ว่าแต่ไปโดนใครหอมมาบอกมา
ใครไม่รู้ มีเหรอ
ใครหอม
ไม่ได้
สุขหรือ